นี่ไม่ใช่รถบัมแสนสนุกแต่คือรถบัมมรณะ
เตรียมตัวตายได้เลย
จะดูเดือดแค่ไหนไปรับชมกันเลย
วันนี้มาอยู่กับรถบัมมรณะนะพวกนาย
เฮ้
โอ้โห
เหล็กแหลมพร้อมทิ่มแทงเลยเนี่ย
ถ้าเราเอาไปชนกันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้ก็ระเบิดเลย
โว้ย ฉันว่ามันต้องเป็นอะไรที่สยองแน่นอนแน่แต่ว่าพวกนายเว้ยเรามาสุ่มรูเล็ตตรงนี้ดีกว่านะ
ว้าว
โอ้โห ให้ฟรีตั้ง3 ครั้งดีจังเลย
เออ
มาลองสุ่มดีกว่าทุกคนเหมือนจะเป็นได้เงินอย่างเดียวนะตรงนี้แล้วก็มีกล่องของขวัญให้สุ่มเว้ย
5 บาท
ได้เยอะไหม5 บาทอะไร
เฮ้ย โอ้ฉันได้20
โอ้โห
ว้าย
จะได้กล่องของขวัญน่ะ
โอ
เฮ้ยข้างในมีอะไร
้
ของฉันเป็นชิ้นส่วนม้าไม้ไผ่อ่ะ
ว้าว
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้น่าจะเป็นรถใหม่ละมั้ง
ลองกดที่รถอ๋อนี่ไงรถคือเราจะไปจะต้องเก็บชิ้นส่วนเพื่อได้รถใหม่ไว้พวกไหน
โอ้
ต้องเก็บถึง6 ชิ้นแต่ฉันมีแค่1เอง
โอ้ได้อย่างยากเลย
โอ้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองไปขับเล่นกันดูดีกว่ามาดูซิว่ามันจะสนุกแค่ไหนพวกนายมาเข้ามาเลยสนามตรงนี้
ไปกันเลย
แน่เข้ามาดูเลยทุกคนไหนดูซิว่ามันทำยังไงเดี๋ยวทำไมเรามีแครอทตรงนี้วะ
นี่คือภารกิจส่งของแน่เลยอ่ะ
โอ้ยอ๋อนั่นไงเอาแครอทไปให้กระต่ายตัวนั้นเว้ย
โอ้แต่ว่ามันไปง่ายขนาดนี้เลยอ่ะ
อุ้ยไหนลองดูซิทำไมมันง่ายจังเลย โอเคส่งโอ้ย
ว้ายโอ้ชนกันแล้วนี่แน่
อ๋อ แล้วต้องขัดขวางกันด้วยนี่เอง
สู่ชนเลยชนเลย
อาจารย์ ฉันไม่ให้ออกอ่ะ
จะโดนลุม
ฉันจะลา
โหแล้วดูขวางทางฉันจะไม่ให้พวกนายขวางทางฉันในการขนส่งแครอทหรอกเว้ย
ไม่ให้ออกอ่ะพวกนายต้อ่งอยู่ในนี้ตลอดไป
นี่แน
โอ้โหนี่ทุกคนเราสามารถเก็บนี่ได้ด้วยได้หมัดมานะครับผมอ๋อนี่ไงแล้วก็เหมือนว่าเดินไปเดินมาเพื่อหาเงินเรื่อยๆโอ้โหดูเลือดพวกนายโคตรน้อย
จะกบนายจะไปไหนเล่า
นี่ โอ้โห เดี๋ยวโดนละแม่
ร้อนไหมล่ะร้อนไหมล่ะฮะนี่แน่
ไม่ให้ส่งแครอทหรอกฉันจะเฝ้าประตู
มาดิ2 รุม
งั้นนายก็ตายไปเลย
1อ่ะ 2รุม 1 อ่ะ
ไปเลย
ว่าจะ
โอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บ
ชนได้เลย
ชนกันไปเลยจะกบชนไปชนไปเล
นี่แน
โอ้โห่ แครอทฉันโดนปิ้งว่ะเมื่อกี้
ว้าย
แครอทดัมเมียมแล้วมั้งเนี่ย
ว้าอ้าอ้า
โอ้โหเดี๋ยวทำไมเอเลี่ยนนายโดนฉันฆ่าวะ
ว้าอ้า
ตอนนี้คือไม่สามารถขยับรถได้ว่ะแครอทมันติดรถฉันโอ้ย
โอ้จบแล้ว
อ๋อคือมีแบบเปลี่ยนด่านด้วยเหรอเดี๋ยวลองดูด่านนี้ดูสีพวกนายลองเข้ามาดูแม่
จะเป็นยังไงเนี่ย
โอ้ด่านนี้คือเป็นวงกลมแบบเบเบดว่าขับชนกันได้
โอ้เอาไว้ชนอย่างเดียว
แล้วทำไมถึงมีคนอื่นด้วยอ่ะ
นั่นดิ
ว่าหรือว่านี่คือเป็นบอทหรือเปล่าวะ
ดีเลยขอเก็บตังค์หน่อยนะ
ทุกคนนี่ขับชนไปเลยดีกว่านะครับนี่รถบัมมรณะ ปกติจะเป็นความสุขของเด็กๆแต่นี่ไม่ใช่แล้วนี่มันคือความทุกข์ของผู้ใหญ่นะทุกคน
ฝันร้ายของใครหลายคน ชนจะกบไปเลยี
สวัสด ฉลามรถแนมันดูช้าๆไหมวะ
เออมันคือแปลกๆอ่ะฉลามอ่ะ
ขอโทษที่น้ำหนักฉันเยอะนะ
อย่าลืมเก็บของขวัญด้วยนะว่ามันได้หมัดมาซึ่งไม่รู้ว่าหมัดเอาไปทำอะไรเว้ยแต่เก็บไว้ก่อน
เอาไว้ต่อยฉลาม
เฮ้ยนายจริงก็เข้ามาเลยนายอยู่ไหนเอเลี่ยน
ฉันอยู่นี่ชนเลย
นี่แน่ แหว
นี่แน่จะกบ
ประสานงา ประสานงาเลยโหย
โอ้ยใครกิ้ง
เฮ้ยรถลอยเลยอ่ะ
มาดูซิว่าใครจะได้สมอลเล่ก่อนกัน
เฮ้ย
ฉันว่านายแน่เลยอ่ะจะเกิบ
ฉันว่านายนั่นแหละ
ว่าอย่าดูถูกฉันนะเว้ยมาดีมาชนใช้ได้สิแหว
นี่แน่ ชนอีกเลย
ใครคิวได้แล้วเนี่ย
บัตรคิวได้
เดี๋ยวระหว่างนี้ทุกคนครับมาดูซิตรงนี้มีให้เราสุ่มชิ้นส่วนลดได้นะครับซึ่งใช้100และฝั่งนี้คือเป็นอุปกรณ์เสริม100ซึ่งผมมีเงินแค่50เท่านั้นโอ้ทำไมโจรจะมาฉันเล่นนี่เป็นเหมือนอาวุธเลยก็ไม่รู้ว่าทุกคน 2,000 โอ้
โอ้โห
ย
โคตรอย่างแพงเลยอ่ะ
และนี่คือเป็นโรสบักนะครับผมเป็นระเบิดลุกไหม้นั่นเองนะ
น่าจะซื้อไหมอ่ะอาวุธดูเท่ดีนะ
เออ
เดี๋ยวขอดูก่อนว่าซื้อดีไหมส่วนฝั่งตรงนี้มีเป็นยานพ่อเอเลี่ยนทุกคนลองเข้ามาดูโอ้โห 1,000 โรสบักแม่
โอ้แพงมาก
เอเลี่ยนทำไมพ่อนายขายแพงจังแหว
เออมันเป็นเทคโนโลยีจากต่างดาวนะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองทุกคนส่วนนี้เป็นร้านเทศกาลนะคะผมลองเข้ามาดูอ๋อนี่ไงกระปั้นคือสามารถใช้ซื้อได้ตรงนี้เว้ย
โอ้แต่เก็บอย่างยากเลยหมัดเนี่ย
โอ้โหแต่ละอย่างในเกมเนี่ยเก็บยากมากเลยนะเว้ย
เออ
นายอย่าพูดอย่างนั้นสิในเมื่อมีฉันอยู่ในเกมคำนั้นจะไม่มีในหัวฉัน ลองมาดูซิว่ามันมีเติมเหรียญไหมทุกคนอ๋อนี่ไงสามารถเติมเหรียญได้นะซึ่งถ้าเกิดว่าเติม 5,000 จะ799ส่วนเติม 12,000 นี่คือผมว่าเยอะไปนะไม่น่าจะเติมอันนี้เอาเป็นว่าทุกคนผมเปลี่ยนใจแล้วเงินผมยังไม่เติมแล้วกันนะแต่ว่าผมจะมาซื้อยานพ่อเอเลี่ยนก่อนเลยเป็นสิ่งแรกเว้ย
โอ้โห
อ้าวเอ้ยฉันก็อยากเห็นเหมือนกันนะนี่ไง
แถมดูสิติดอาวุธได้รอบคันเลยอ่ะ
เอ้ยยังเจ๋งอ่ะ
เขาบอกว่ามันมี7สล็อตเว้ยอย่าบอกว่าใส่หนามได้7อันประมาณนั้นแน่
ติดล้อมเลยอ่ะเนี่ย
โคตรน่ากลัวเล
เออใครจะสู้ไหว
ย
อะไรทุกคนมาซื้อเลยยานพ่อเอเลี่ยน 1,000 นะคะผมแพงแต่ก็ดูเท่ดีนี่ไงซื้อมาแล้วไหนลองใช้ดูนะทุกคนว่าเป็นยังไงบ้าง
เออจะวิ่งไวหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหนี่ไงติดหนามได้เลยเนี่ยเราเลือกหนามติดได้
อ๋อฉลามมาดูจะกบดิ
โอ้โห
ว้าย
ว่าจะกบหน้าอ้วน
ทำไมเป็นแบบนี้วะเนี่ย
ตัวบวมขึ้นเยอะเลยเนี่ยอยู่ในยาน
แล้วเหมือนว่ายานนี่คือจะเตี้ยไปแล้วนะหัวฉันยุบเลยนี่แล้วเดี๋ยวผมจะมาซื้ออาวุธนี่สักอันหนึ่งแล้วกันทุกคนครับที่มันใช้โรสบัก400ตรงนี้นะ มากดซื้อตรงนี้เลยทุกคนลองดู ว่ามันยิงลูกไฟอะไรไม่รู้
มาซะ
ไอ้มันยิงเองเลยเหรอเจ้ากบ
เออ
มันแบบออโต้เลยแม่
โอ้
นี่ชนยานปิวเลย
โอ้แล้วชนฉันใหม่ด้วย
อ๋อ ว่าถ้าเกิดว่าฉันติดหนามคมนี่น่าจะเทพน่าดูนะฉันว่านะในระหว่างนี้เรามาชนก่อนดีกว่าทุกคนครับชนบอดไปเลยไงคิดว่าเก่งหรือไงบอด
ฉันชนนายด้วยนี่แน่
นี่ โอ้โหไอ้เล่นอยากเปิดศึกอย่างนั้นเหรอ
ยูเอฟโอต้องเป็นของฉัน
โอ้ยแม่
นี่แน่ช่วยสวย
ลุมเลย
ทุกอย่างอันนี้คือเท่หมดนะยกเว้นตัวฉันอยู่ข้างในUFOนี้ไม่เท่เลยเนี่ย นี่โอ้โหแหลมจิ้มมาเลยรถบั๊ม
นี่แน่
ฉลม
มรณะ อยากรู้จริงๆว่าเอเลี่ยนตอนอยู่บนดาวในเขามีรถบัมให้เล่นมาไหม
ฉันเหงามากเลยไม่มีรถบัมให้เล่นด้วย
โอ้ทำไมเนี่ย
เขามีแต่รถไฟให้ฉันเล่น
โอ้ยแล้วแน่ละฉลามมีรถบัมในทะเลไหมวะ
ไม่มีมีแต่ฉลามบ้ามาวิ่งชนกันเลย
โอ้โห
ว้าย
น่าจะเป็นการพุงชนกันนะฉันแม่
โอ้ยรถไหม้
ว่า จะต้องได้ตังของเอเลี่ยน
โอ้ยไม่ได้แล้วเว้ยฉันเป็นคนฆ่าเอง
ฉันหนีเราไม่อยู่แล้ว
อย่าหนีสิลูกผู้ชายนะสิแม่นี่พวกเล่ฉันเลย
เอเลี่ยนลงมาช่วยฉันหน่อยสิ
ฉันไม่ช่วยนายแล้ว จ้องจะฆ่าฉันอยู่เลยเมื่อกี้
นี่
นี่แน่
โอเคทุกคนโอไฟเผาไหม้มันไหม้ต่อเนื่องเรียบร้อย ตอนนี้ทุกคนผมมีเงินอยู่157ผมจะลองมาซื้ออุปกรณ์เสริมดูทุกคนคะมาดูซิว่ามันจะได้เป็นอุปกรณ์เสริมมาเลยไหมนะซื้อเลยเฮ้ย
ฉันซื้อด้วยเฮ้ยฉันว่าโทโบแน่นอนเลยจะเกิดมันเนี่ย
เมานั่นไงหูมีแสงว้าย
โอ้ เร็วขึ้นกว่าเดิม
ไม่อยากโม้นะแต่ฉันก็มีอุปกรณ์ใหม่เหมือนกัน
อะไรอ่ะ
ว้าย
ว้า
โอ้ย
วเป็นขวาน
ระวังเจอสับนะ
เดี๋ยวนายไปเอามาจากไหนอะฉลาม
เนี่ยฉันสุ่ม100นะ
โอ้โหได้ของโคตรดีเลยรู้แป้งโคตรเท่เลยแน่
ของอันนี้ดีมากเลยนะ
อิจฉาละสิ
มาพวกนายเราเข้าไปต่อสู้สีคนเยอะมากเลยเนี่ยว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ชลมุนแน่เลยอ่ะ
นี่หูคนโคตรเยอะ
ได้เวลาเก็บตังค์แล้ว
ว้ายอะไรทุกคนนี่ชนเลยรถบั๊มมรณะ รถบั๊มมรณะ
ขวานนายมาทำอะไรได้อะฉลามฮะ
มันจะฟาดหน้านายยังไงเล่า
โอ้ย
ไม่ได้ฟาดหน้าฉันหรอกนะ
ว่าเดี๋ยวนะจะเจอโอ้ยคู่แข่งมีเยอะโอ้เหมือนฉันเลยมาสายเติมเหมือนฉันเลยเลือดแต่ละคนกระปีกระไป
ว่า
โอ้ย
นี่แน่
โอ้โห
เฮ้ย
ฉันโดนฉลามฆ่าโอ
โอ้โนฉลามนะคะเพื่อนกันเองทำไม
้
<laughs> ตั้งอยู่ข้างหน้าไม่พลาดใครสักคน
นี่จะชนนายด้วยชนนายด้วย
ไม่
นี่อัดมุมเลยอัดมุม
มีตากลาวาตายเลย
ไง
โอ้ยฉันโดนลากโอ้
อุ้ยบอกตรงว่าตอนนี้คือมองไม่ออกเลยว่าพวกนายคือคันไหนเว้ย
หน้ามันเหมือนกันนะเนาะ
ใช
เนี่ย
่
สองคนเนี่ยเหมือนจะเท่มากเลยนะมีที่พ่นไฟอะไรก็ไม่รู้ด้วยแน่ดู
อุปกรณ์เขาเพียบเลย
โอ้แม่อยากจะได้บ้างไง
โอ้อะไรเพียบไปหมดเลยเนี่ย
นี่ชนเลยเลือดฉันเลยนิดเดียวเดสบอรี่
ตะกอบ
ไม่ไหวแล้วทุกคนครับผมมาเติมเพื่อสุ่มตรงนี้ดีกว่านะเติมเหรียญก่อนละกันอัน 1,000 พอละกันนะสุ่ม10 รอบนะทุกคนไม่ต้องแบบเปลืองเงินแม่งนะ
ฉันว่า10 รอบก็น่าจะได้ของดีสักอันหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย
ใช่
ที่สำคัญคืออยากใส่ให้มันครบ UFO ฉันไง กดสวมนี่ได้มาตรงนี้ อ๋อของอยากได้แบบฉลามบ้างแง่ โอ้ยใบเลื่อยมาว่ะโอเคสุ่มเลยโอ้โหได้ของซ้ำโคตรเยอะใบเลื่อยมาโอเคตอนนี้คือผมติดตั้งอุปกรณ์แบบว่าครบช่องแล้วทุกคนครับเดี๋ยวลองไปซื้อดูสิ
ดูมั่วมากเลยโคตรจับฉ่ายเลย
<laughs>
นี่ต่อสู้เลยมาสู้ฉันสิ มาเลย
สู้อะไร
โอ้โห
โอ้
จะกอบสู้อะไร
โอ้ยจัดการเลยศึก
ขอจี
UFO
ไปเลยขอจีไปเลยโอ้โหลาวาโผล่แน่นอนนี่ไงหลบทันอยู่
ของดีก็ตายได้เหมือนกันสินะเนี่ย
ฉันสู้ใครไม่ได้เลย
เป็นเรื่องธรรมดาคนจนนะเอเลี่ยน
ฉันจะสังหารคนให้หมดเลย
ฝากด้วยฉลามอ่ะ
แวว นี่โอเคเราลอยสู้คนนี้ได้แล้วแล้วก็หนีลาวาเลย
โอ้ปืนไฟโคตรน่ากลัวเลยยิงแรงมากเลยอ่ะ
จริงเวลาฉันโดนนี่คือโคตรแรงอ่ะทุกคนอยากได้บ้าง เป็นไม่ได้คืออยากได้ปืนไฟรอบคันมาโอ้โหยอ๋อนี่ไงทุกคนครับตรงนี้มีทักษะซึ่งเราสามารถอันนี้เข้าร่วมกลุ่มนะทุกคนจะได้อันนี้ส่วนอันนี้คือต้องซื้อด้วยทองคำ 2,000 นะ และสุดท้ายคือเรียกร้องสนามกีฬาเข็มจากใต้ดินซึ่งนี่ใช้ Robux นะทุกคนโอเคซื้อได้เลยแม่อยากจะรู้จริงมันจะเป็นไงอาจจะเป็นการสร้าง arena ขึ้นมาสักทีหนึ่งกดซื้อเลยผมมาอยู่ในสนามแล้วทุกคนลองกด E ดู skill ดู อ้าว
เป็นไงอ่ะ
ทำอะไรได้
โอ้เดี๋ยวเมื่อกี้เกมชัดปิงเหรอแน่นี่ไงพวกนั้นเหมือนสร้างกรอบเล็กๆมากรอบหนึ่งไว้เหมือนแบบอ๋อสร้างมาเพื่อกำจัดศัตรูโดยตรงแน่
อ๋อเอาไว้ขังเลย
แบบขังลืมเลยในนั้นแน่ skill ผมเริ่มจะ cooldown เสร็จแล้วนะกดตรงนี้เลยนี่สร้างแบบนี้เลยเว้ย
ดีนะฉันไม่โดนขัง
โอ้
โอ้ยโอ้ยเด้งรัวๆเลยอ่ะ
แล้วรอบๆนี่คือมีแต่หนามเนี่ยนะ
โอ้ขี้โกงมาก
แต่ก็ไม่ได้ทำให้ฉันเก่งขึ้นมาสู่สนามอีกรอบหนึ่งเลยทุกคนมาเตรียมใช้ตรงนี้กดตะเลย
โอ้
เรียกว่า skill สนามมั่ว
อ้าวเปลี่ยนด่านพอดี
โถ่เอ้ย
อ้าว
จบเลยแล้วมันด่านนี้จะเป็นด่านส่งแครอทว่ะพวกนายโหไม่หนุกเลยด่านเนี่ยโอเคระหว่างนี้คือโจมตีมั่วๆไปเลยดูดิชุลมุนสดๆว้าย
โอ้ยังวุ่นวายเลยตรงเนี้ย
โอ้โหดู
โอ้ ว้าวว้าว